บ่าวภูไทสาวญ้อครับ วันนี้มาชม สวนทุเรียนนะครับ ในสวนของ อำเภอส่องดาวนะครับ ของอาจารย์ศักดิ์ชัยนะครับ โอ้โหครับลูก สวยงามครับ
หน่วยมันหลาย
ลูกสวยครับ ต้นสวย สุดยอดมากครับ สวนทุเรียน ครับอำเภอส่องดาวนะครับ มีจำนวนจำกัดแล้วนะครับ ลูกขายแล้วครับวันนี้นะครับ ถือว่าผมได้มาสร้างแรงบันดาลใจตัวเองนะครับ สำหรับใครที่จะปลูกทุเรียนนะครับ โอ้ถือว่าทำลูกได้ดีมากนะครับ เรามาดูต้นนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ถือว่าทำทุเรียนได้ดีมากครับ สวัสดีครับ